จากคนล้มละลาย อดอยากไร้บ้าน สู่การเป็นนักธุรกิจหมื่นล้าน ชาตรี ศิษย์ยอดธงเป็นใคร สวัสดีครับ สามนาทีรู้เรื่องโดยผมจตุพิธ ศุภกิจ แก่นมายองนะครับ จะคุยเรื่องข่าวทั่วไปให้เข้าใจง่ายใน สาม นาที บริษัทมายองจำกัดเป็นบริษัทที่จัดซื้อจัดหาและ supply สินค้าและบริการทุกชนิดทุกประเภทให้กับโรงงานอุตสาหกรรม โดยมีสินค้าอยู่ในสต็อกจริงครอบคลุมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการ บริษัทใดสนใจให้เราเป็นหนึ่งในทางเลือกในการจัดซื้อสินค้าทักมาได้เลยครับ นี้มาทำความรู้จักกับมหาเศรษฐีหนุ่มนะครับ คุณชาตรี ศิษย์ยอดธง ซึ่งเป็นนักธุรกิจลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น แล้วกลายเป็นบุคคลดังระดับโลกไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในฐานะหัวเรือใหญ่ของวันองค์กรกีฬาศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเอเชียครับ เติบโตต่อเนื่องตลอดทศวรรษที่ผ่านมาเลย แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้เรื่องราวในอดีตของชายวัย ห้าสิบ ต้นๆผู้นี้นะครับ ซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อพิษเศรษฐกิจหรือฟองสบู่แตกของไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทุกคนน่าจะจำได้นะครับว่า คุณชาตรี ศิษย์ยอดธงนั้นก็ได้รับผลกระทบไปเต็มๆ จนต้องระหกระเหินไปใช้ชีวิตที่อเมริกาพร้อมกับคุณแม่ที่เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ และก็น้องชายเนื่องจากคุณพ่อนั้นทอดทิ้งไป จึงหมดความหวังเรื่องอนาคตในประเทศไทยครับ และก็ไปสร้างชีวิตใหม่ที่อเมริกาอย่างยากเย็นแสนเข็ญทีเดียวครับ แล้วบ่อยครั้งที่แม่และน้องชายนั้นกอดคอกันร้องไห้เพราะมองไม่เห็นฝั่งฝันเลย แต่เพราะหัวใจนักสู้ของคุณชาตรีนะครับ เขาบอกว่าเขาได้ซึมซับการฝึกวิชามวยไทยมานั้นตั้งแต่เด็กแล้ว ทำให้เขาฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ จนปัจจุบันกลายเป็นเจ้าของธุรกิจ อี โว เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ และเป็นผู้ก่อตั้งรายการกีฬา One Championship ที่มีผู้ชมการถ่ายทอดสดเยอะที่สุดในเอเชีย และก็เป็นอันดับต้นๆของโลกในยุคปัจจุบันเลยครับ ชีวิตจริงของคุณชาตรีนั้นค่อนข้างที่จะสู้ชีวิต เรามาดูกันว่าเขาต้องผ่านความลำบากยากเข็ญขนาดไหนก่อนที่จะก้าวมาสู่ความเป็นนักธุรกิจหมื่นล้าน ทั้งที่ต้นทุนชีวิตเขานั้นติดลบครับ ครอบครัวแตกแยกอดมื้อกินมื้อไร้อนาคต สมัยก่อนนั้นคุณพ่อของคุณชาตรีเป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ แถวตะวันออกของไทยครับ ตอนนั้นคุณพ่ออคุณชาตรีอายุประมาณ สิบสาม ขวบ จำได้ว่าครอบครัวนั้นมีอันจะกินสุขสบาย มีคนขับรถมีทุกอย่างแต่พอเจอพิษเศรษฐกิจในปี สามห้าสี่ศูนย์ ก็ล้มหมดทุกอย่างเลยชีวิตลำบาก แม่เลยบอกว่า ผมต้องไปอเมริกาโดยมีอนาโดยมีอนาคต ก็เลยตัดสินใจไปใช้ชีวิตที่อเมริกา ชีวิตที่นั่นไม่ได้สบายลำบากมาก ได้กินข้าววันละมื้อ ใช้เงินแค่สี่เหรียญต่อวัน ปั่นจักรยานส่งอาหารทำงาน ได้นอนวันละ สามสี่ ชั่วโมง แล้วก็เขามีอาชีพเสริมนะครับ คือสอนมวยชาวต่างชาติที่ชื่นชอบมวยไทย ตอนอยู่เมืองไทยนั้นคุณชาตรีเล่าว่า ผมชอบไปเล่นกับเพื่อนที่ค่ายศิษย์ยอดธง ทำให้ได้วิชามวยติดตัวมา เลยเอาความรู้ตรงนี้มาหาเงินด้วย ผมอยากช่วยครอบครัวด้วย น้องชายไม่มีเงินและต้องดูแลคุณแม่ ลำบากมากบางครั้งแอบเห็นคุณแม่อด แม่บอกไม่หิว เพื่อให้เราได้กินอิ่มช่วงนั้น คุณชาตรีบอกว่าร้องไห้บ่อยมาก แล้วภาพนั้นยังติดตาเพราะไม่มีอนาคต ไม่มีทางออกนะครับ จนกระทั่ง คุณชาตรีใช้ความสามารถที่มีนะครับหารายได้เสริมและด้วยความที่เป็นคนขยันตั้งใจเรียนนะครับคุณชาตรีเรียนจบปริญญา ปริญญาตรีนะครับทางเศรษฐศาสตร์แล้วต่อมามาเรียนปริญญาโทต่อที่ Harvard Business School นะครับจึง สามารถมีเงินเรียนเพราะไปขอทุนที่อเมริกาใครที่สอบติด Harvard ก็ไปยื่นขอทุนแล้วไปเรียนต่อโทคนอเมริกาเขารู้ว่าถ้าใครเรียน เอ็ม บี เอ Harvard นั้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกจะทำงานที่ไหนก็ได้ทุกบริษัทอยากได้ไปร่วมงานและมีโอกาสมากขึ้นหลังจากเรียนที่ Harvard สองปีแม่บอกว่าอยากให้ทำงานทั่วไปก่อนแต่คุณชาตรีบอกว่าอยากสร้างบริษัทของตัวเองมากกว่าโดยแม่ห้ามไม่ให้ทำเพราะเคยล้มมาแล้วเคยมีบทเรียนความจนทำให้ไม่มีเงินคุณแม่เลยกลัวมากแต่คุณชาตรีก็ดึงดันที่จะลงทุนทำบริษัทนะครับโดยใช้เวลาเป็นสิบปีกว่าจะตั้งตัวได้ ส่วนหลังจากนั้นพอมี เงินแล้วนะครับมีมีมีเงิน สามถึงสี่ร้อย ล้านบาทแล้วก็มาทำธุรกิจทางด้าน Wall Street หลังจากนั้นก็เบนเข็มเข้าสู่วงการหมัดมวย ซึ่งคุณชาตรีบอกว่าตอนอายุ สามสิบห้า นั้นมีเงินหลายพันล้านบาทจากการทำธุรกิจแล้วมีเงินมากแต่ก็ไม่รู้สึกมีความสุขมีบ้านมีรถหลายคันเหมือนคนอื่นแต่ชีวิตไม่มีความหมาย ก็เลยกลับมาที่เอเชียครับมาสร้าง Evo เอ็ม เอ็ม เอ ที่สิงคโปร์ซึ่งเป็นองค์กรศิลปะต่อสู้ที่ใหญ่ที่สุดและมีแชมป์ในสังกัดมากที่สุดนะครับและครูมวยที่สอนที่นี่ได้รับรองจากหลายสถาบันแล้วก็เริ่มสร้าง ONE Championship ครับเป็น sport entertainment ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียถ่ายทอดสดและก็โด่งดังไปทั่วโลกที่เพื่อนๆรู้จักนะครับทีนี้การทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จนั้นคุณชาตรีให้มานะครับว่ามี point อยู่ห้าอย่างที่เขาดำเนินอยู่และเป็นหลักในการดำรงชีวิตนะครับอย่างที่หนึ่งคือต้องทำสิ่งที่รัก นะครับอย่างที่สอง ต้องมีต้นแบบในชีวิต อยากเป็นแชมป์ต้องทำยังไงต้องทำอย่างไรต้องศึกษาจากต้นแบบที่มี อย่างที่สามตื่นเช้าครับคุณชาตรีบอกว่าชีวิตของเราจะโตหรือดีขึ้นต้องมีความคิดอย่างนั้นทุกวัน และจะเป็นอะไรก็ตามธุรกิจครอบครัวจะพัฒนาจะพึ่งตัวเอง นะครับอย่างที่สี่คืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างมากเลยนะครับการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนั้นจะเป็นแบบนั้นถ้าคุณอยู่ในกลุ่มคนเสพยาเสพติดคุณก็จะเป็นคนแบบนั้นถ้าคุณอยู่ในกลุ่มที่ดีขยันอดทนคุณก็จะเป็นแบบนั้นอย่างสุดท้ายที่คุณชาตรีย้ำนะครับต้องใจสู้ครับ แล้วทำตามความฝันให้สำเร็จและต้องเข้าใจชีวิต มันจะมีความทุกข์ยากในลำบากผิดพลาดร้องไห้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอแค่ใจสู้คือให้อย่างสู่ความสำเร็จ สำหรับปัญหาและอุปสรรคต่างๆในชีวิตหากสู้ชีวิตย่อมไม่มีอะไรยากเพราะหลังผ่านขวากหนามแล้วความสำเร็จคือฝั่งฝันที่เราจะมีโอกาสได้ชื่นชมกันอย่างภาคภูมิอย่างที่ชายชื่อชาตรีศิษย์ยอดธงพิสูจน์มาแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบอขอบคุณข้อมูลนะครับจาก Manager Online แล้วถ้าเพื่อนๆชอบและคิดว่า ข่าวนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับสามนาทีรู้เรื่องวันนี้ลาไปก่อนครับ